ช่วงแอบแทงข้างหลัง
เอาละครับกลับมากับตีท้ายครัวเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกันต่อ
ค่ะ
ผมขออนุญาตมอบของก่อนเลยครับจักรยาน แอ ล เอ ครับ แล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้ นี่ครับ
นะครับโอเคต่อไปเชิญด้านใน
ค่ะ
นะฮะเราก็จะไป
พี่เลี้ยงสองสาวแสนสวยอยู่ในนี้
อยู่ในห้องอันนี้เป็นเป็นห้องห้องเด็ก
ใช่ค่ะ
บุเอาไว้อย่างดีเอ้ยทำงี้ดีนะคุณหนูนะ
ใช่ ไม่เจ็บ โอ้ถามสไตล์การเลี้ยงลูกดีกว่าสไตล์การเลี้ยงลูกให้ให้คุณเวพูดมาก
ครับ
เป็นยังไงอะสไตล์การเลี้ยงลูกของของคุณสองคนอะมีแยกกันไหมคะว่าคนไหนต้องแบ่งหน้าที่กันยังไง
จะทำอีก
ก็จะช่วยๆกันนะครับ แต่ว่าผมจะเป็นคนถ้าดุผมจะเป็นคนดุ
อืมเออเขาว่าคุณดุ
เออดุยังไงอะดุลูกเอออยากดุดุเหมือนกัน <laughs> ดุแบบไม่ใช้เสียง
อย่างเช่นเขาทำอะไรอย่างเช่น
ไม่อยากอยากดุ
เวลาแบบเอาสมมติว่าเขาเดินไปที่ปลั๊กไฟ
อ่าเอานิ้วแย่
อ่านิ้วแย่เราก็จะคือเราก็จะขึ้นเสียงเราก็จะเสียงดังแล้ว
หน่อย
no เนี่ยเขาก็จะหัน
no no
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 no no ทำไงลูก no no ทำไง
no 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 แล้วก็ no no
no เราก็จะเข้าไปคุยกับเขาว่าอย่าอ่าถ้าสมมติเขาแบบว่าโวยวายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าใจเย็นๆอย่าทำแบบนี้ it's not nice be nice นะ อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่าคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ก็คือคือเขารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องเราก็จะพูด
ต้องพูด
ซ้ำๆแบบว่า no you can't do this นะแบบ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
มีมีวิธีการเลี้ยงลูกอะไรที่แบบคุณสองคนมองไม่ตรงกันมาคือนานาจะไปอย่างเวจะไปอย่างอะไร
เยอะ พอเลี้ยงลูกแล้วอะมันก็มีบางอย่างที่แบบ
ดีน่า
คนนี้เขามองแบบนี้แต่ว่าจริงๆสุดท้ายมันก็จะมาหาจุดว่าเออมันจะตรงกลางมันคืออะไรคือ แต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบแตกต่างกันซะทีเดียวแต่ว่าวิธีการที่จะไปถึงจุดนั้นมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างพ่อเขาก็จะเป็นแบบลักษณะเหมือนกับว่า บางทีเขาอยากให้ให้ลูกมีระเบียบณตอนนั้นเลยอะไรเงี้ย
โบราณนิด
เขาค่อนข้างนะ คือเขาก็ไม่อยากให้ลูกแบบเป็นเด็กฝรั่งแบบ แบบเออแล้วก็แบบไม่มีมารยาทหรือว่าเป็นเด็กที่แบบว่าคืออยากให้ไปไหนแล้วมีคนรักเขาอะไรเงี้ยอืม
คนไทยน่ารักตรงนี้แหละเนาะ
ใช่
ๆจ้างพี่เลี้ยงคนนี้คุ้มมาก
ไวนะคนเนี้ยเขาได้ฝึกมาแล้ว
จับจับอยู่
เขาใส่คาทรง car seat อะไร stroller อะไรเขาไวค่ะ
นี่นี่ขนม
มีความเป็นแม่เนอะคุณแอน
อืมเด็กเด็กชอบนะเนี่ย
ไม่แต่ว่าคุณเวย์บอกเป็นคุณพ่อหัวโบราณอะไรคือกระซิบอะไรข้างหูลูกว่า
คนนี้เลยค่ะ เขาก็จะบอกว่า
อย่ามีแฟน
อืมบีน่าอย่ามีแฟนนะลูก
อย่างนี้เลย
วันที่สองมึงแบบคลอดลูกที่โรงพยาบาลเลย จริง
คุณคิดอะไรอยู่
นั่งพูดอย่างเงี้ย
เพราะว่า ตอนเห็นเขาครั้งแรกก็คือเราไม่เคยรักอะไรหรือรักใครแบบครั้งแรกที่เห็นแล้วพอเขาออกมาเราก็แบบ
ตกหลุมรักเลย
รักเลยอะครับ แล้วเราก็
ไม่อยากให้ไปรักคนอื่นก่อน
พูดกับเขาว่าอะไรเราพูดกับเขาว่าอะไร
ก็พูดเล่นแหละ แต่ก็รู้ว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องมีแฟนแหละครับ แต่ก็พูดแบบว่าเอออยากมีแฟนนะอะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนนะ
เขาเป็นพ่อ วันวันที่เขาอุ้มลูกอะเขามองหน้าลูกสาวเขาแบบ แล้วเราเราสนิทกับพ่อไงเราเห็นเวมองลูกสาวแล้วเรารู้สึกว่าแบบเขาจะต้องเป็นพ่อที่แบบเจ๋งอะคือเราโตมากับพ่อที่วัยรุ่นไงเขาต้องแบบเหมือนแบบสอนลูกได้เยอะอะไรเงี้ย
แต่ถ้าทางจะได้ได้ขอได้อะไรขบเคี้ยวกับคุณพ่อเยอะเหมือนกันคนเนี้ย
ได้เลยนะ
เหี่ยวเหี่ยว
ได้เหี่ยวกับคุณพ่อเยอะเหมือนกันได้แบบต่อสู้กับคุณพ่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ยใช่เป็นเป็นแบบว่าสาวทมนนิดๆอ่ะไม่ได้หวานเท่าไหร่
แต่ทีนี้เราจะถามถึงความเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะหลังจากที่มีลูกคุณเวย์เองนานาเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองยังไงบ้างนะ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะอะค่ะเปลี่ยนไปแบบคือบางอย่างที่เราเคยอยากได้บางทีมันก็ไม่อยากได้แล้วตอนนี้มันก็แบบมามาทุ่มให้กับลูก
อย่างคุณโอ๋อย่างเงี้ยเมื่อก่อนชอบซื้อของแบรนด์เนมนู่นนี่นะวันนี้ไม่ซื้อแหละเก็บตังค์เลี้ยงลูกละ
นานานี่แบบ
เลย
นานานี่ใช่เลย
อย่างนั้นเลย
เลิกซื้อของ
เลิกซื้อของเลย
คือคือซื้อเฉพาะที่แบบเหมือนเวย์บอกว่า you you ซื้อรองเท้าใหม่เหอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันต้องใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะจะจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือนานาแบบเหมือนกับว่ามีความสุขการไปช้อปปิ้งให้ลูกแต่ซื้อของให้ลูกอะซื้อเยอะ
ทีนี้ในแก๊งแก๊งนางฟ้านะฮะประกอบไปด้วยหลายท่านเนี่ย
นางฟ้า
ตอนนี้เหลืออีกสองคน
นางฟ้าอีกแล้ว
เอ
อมีเหลือใครบ้าง
ที่ยังไม่ได้แต่งมี
คริสกับเจน
คุณเจนกับคุณคริส
ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็น finale
มีใครใกล้บ้างมาแล้วนะดูแบบมีมี
ถ้าอ่ะเอาอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าว่าใครจะใกล้แต่ว่าถ้าถ้าถ้าคิดว่าน่าจะก่อนกันน่ะน่าจะเป็นเจนเนาะ
เพราะเจนมีแฟนแล้ว
เพราะว่าเจนมี
แต่คุณอย่าไปค่ะกลุ่มเราคาดเดาอะไร
ไม่ได้
มันสามารถพลิกล็อกได้ตลอดเวลาคุณอย่าไปอย่าไปคิดอย่างนั้น
ดูเหมือนใครจะนำนำมาไม่ได้แปลว่าจะเข้าเส้นชัย
ไม่ใช่ อย่าไปคิดอย่าไปคิด
ใครจะคิดว่าพอลล่าจะมีลูกก่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
ในกลุ่มเราเนี่ยพอลล่าเป็นคนที่อายุน้อยสุดในกลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาพอลล่าไว้สุดท้ายตลอดอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเออแต่ว่าตอนนี้ก็คือพอเริ่มนำไปแล้วก็เริ่มแบบเอ้ยอะไรก็คาดเดาไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าวโอเคนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้รู้เรื่องครอบครัวของคุณนานาคุณเวเพิ่มมากขึ้นเพราะคราวที่แล้วไปเนี่ยไม่มีลูก
ใช่ก็เป็นชีวิตเหมือนวัยเป็นสามีภรรยา
เออเป็นวัยรุ่นตอนนั้นยังรถยังเด้งดึงดึงดึงอะไรอยู่นะ หลังจากที่รถเด้ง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 นี่ลูกออกมาแล้วลูก
ลูกเด้งแทน
อ้าววันนี้นะครับเราก็มีของดีๆมามอบให้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เป็นแบรนด์รังนกแท้นะครับมามอบให้คุณเวกับคุณนานานะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันสงกรานต์แบบนี้นี่สุดยอดนะครับที่สำคัญที่สุดนะฮะคุณผู้ชมเองก็เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าต้องการไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้ว ติดของขวัญไปมอบให้ท่านหน่อยนะครับก็เอาแบรนด์รังนกแท้แบบนี้เนี่ยนะครับเอาไปมอบให้ท่านเลยอย่างนี้อ่านะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีท่านสักหน่อยนะครับรับรองได้ว่าญาติผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยถูกใจเป็นที่สุดเลย
แน่นอน
อ่านะฮะเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
มาลามาลามาลากลับบ้านมาลาแล้ว
ลากันหน่อยลากันหน่อยครับ
ลากันหน่อยขอบคุณพี่เลี้ยง
ขอบคุณพี่เลี้ยงสองท่านขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้าของบ้านนะฮะคุณนานาคุณเวแล้วก็เจ้าของบ้าน
คุณ
หลังนี้เลยคุณบีน่าคุณบุ้งลินขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บุรินบุรินบุรินชอบแสนดีไหมเอาไหม
แสนดีไหมอุ้ย
แสนดีไหม
เขินนะเจอ
เอาไหมมันแสนดีป่ะเอาป่ะ
แสนดี
แสนดีป่ะ
หมวยนี่คงมาอยู่เซินเจิ้นแล้วนี่เขาอยู่เขาไปอยู่นิวยอร์กนี่เขาไปอยู่อเมริกา
นี่มาอยู่เซินเจิ้น
เซินเจิ้นแต่นี่อยู่เซินเจิ้นนู่น
ไม่เซินเจิ้นก็ส่วนเถานะ
เออนั่นแหละ
มีลูกใช่ไหม
ตีท้ายครัว